เต็มคอแล้ว ไม่เห็นเลยอะ
หายไปเลยอะ
ไซส์
เจ๊จ๋า
ยอด
หัวจิกหลังแตกซัดเต็มข้อนะครับ
ไซส์นะ
อุ้ยเงี้ยงเดียวเลยครับ เต็มคำ
ใหญ่ครับ เต็มลูก
ไอ้แล้วครับ เต็มคำเลยหัวจิกหลังแตก ตัวนี้น่าจะเสียบมาเยอะครับตัวเนี้ย
ดูแต่ละตัวนะครับ ไซส์โลทั้งนั้นครับ
นี่ครับไซส์โลหมดครับ
มีแต่ไซส์โลนะ
ไซส์8 ขีด
งูเหลือมอยู่ในถัง
ตัวนี้ 5 เมตรเป็นเหตุนะครับเนี่ยเทปเลย
ทำไมอ่ะ
เสื่อมเลย
ดูของผมนี่นี่ดูของผมนี่นี่เป็นไง
โอ้ยแค่นั้น5 เมตรของผมมี10 เมตรอยู่ตัว
5 เมตรเป็นเหตุครับผม
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับหมู่เฮาคือเก่าครับ ทีมงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์ มาเป็นทริปซ้ำครับของป๋าตอง80 ไร่ครับ จะมีผลงานให้ชมหรือเปล่ามื้อนี้ มาดูกันครับทีมงานมาประมาณ5 คนครับมื้อนี้ ทีมงานมาประกบ ไปเบิ่งกันครับจะมีผลงาน ตาม มากหน่อยส่ำใดมื้อนี้ แล้วก็จะมีเมนูอย่างมากินมื้อนี้ครับกับทีมงาน ครับรอชมกันครับ เจอกันครับ
สวยๆครับผม
เขียวเอาอีกแล้วครับ เขียวเอาอีกแล้ว โอ้ยหลุด อย่างใหญ่เลยอะ
ใหญ่ดิ งัดไม่ขึ้นเลย
ไซส์เป็นโลนะเมื่อกี้
โลอะ โอ้แล้วครับ
แต้มแรกแล้วครับถ่ายได้สวยครับ
ไปไหนกันล่ะครับ จะรีบสับไปไหนกัน โอ้โหหายหัวจริงนะ
เจ้าจัดมาแล้วครับ เจ้าจัดมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ดูไซส์ครับ โอ้โห โอ้ย ไซส์สวยครับ
นี่ครับ ของแท้ครับ
ทำไมเขาได้ครับทุกคนของเราไม้เลยขาดเลยอ่ะ
ไซส์นะครับ
วิ่งเงี้ยงเดียวเลยครับเนี่ย
ปลาครับ
เต็มคำ
อีกหนึ่งแต้มนะครับ
ชอบอะไรดำๆอ่ะ
ครับ ไซส์ครับเป็นโลครับ
สวยสวยเลยครับ หายไปแล้วครับ
เต็มคอแล้วครับ
เออ
ไม่เห็นเลยอะ
หายไปเลยอ่ะ สายสวยๆครับโบโบ เห็นไหม เห็นไหมผมบอกแล้ว
มาแล้ว
วันนี้แน่นอนโอ้ไม่ใช่วะ
ซัดเต็มข้อล่อเต็มเอวเลย นี่ครับ หัวจิกหลังแตกซัดเต็มข้อนะครับ
เกี่ยวจัดไหมครับ เกี่ยวจัดไหมหนึ่งแต้ม ไซส์สวยครับ ไซส์
สายเต็มปากเต็มคำ
โคตรใหญ่ครับ ไซส์เป็นโลนะครับเนี่ย
ใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเมื่อกี้พญานาคขึ้นไปบนถังเขียว แล้ว
เอาอีกแล้วโอ้ยเหี้ย ขากล้องหล่น
อะไรอ่ะ
ไปหนึ่งตัวครับเอาแล้วครับ
หัวเมีย เอางัด
เอางั้นครับ
แข่งกันผัวเมีย
ปลาอะไรอ่ะ
แข่งกันเลยครับ
ผัวเมียงัดแข่งกันเอา
ครับ ไปเป็นโลครับ
ส่วนแต้มที่3แล้วจ้า
โอ้ปลานินปลานิน ปลานินนะครับ ไซส์ปลาช่อน
ไป ตะเกียว โอ้ยคนอื่นก็ได้ปลาช่อนอันนี้เอาปลานิลนะ
แพ็คคู่เลยนะครับ น้องอ๋อยจัดมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ไซส์ใหญ่ครับ
ไซโลเลยจ้าไม้เดียวเลยเดินมาเมื่อกี้
โอ้โหโคตรใหญ่ตัวเนี้ย
เย้ ได้แล้วส่งงานแล้ว
อะไรอ่ะ
โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย
โอ๊ย
โอ้ยังใหญ่เลย
ไหนอะ
เออ keeper นะเดี๋ยว
ไม่นั่งใกล้เลยเดี๋ยวหนีก่อน
เต็มกระชังแล้ว
โอ้นะไม่กิน
โอ้ย
นี่จ้า
ดูไซส์โอ้
เป๊ะจ้า
ยอด จะเต็มกระชังแล้วครับ
พิมพ์
ไม่รู้ปลาอะไรครับไม่รู้ปลาอะไรครับ หมานจริงๆคนคนนี้
ลุกรู้ไร
โอ้ย ปลาอะไรครับ
น้ำ
โอ้
ลงไป
โอ้ยโอ้ย เขาป่าแล้วเขาป่าแล้ว
กระพงขาวอ่ะไซส์20บวก
กระพง
กระพงอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย กระพงน้ำจืด
ไม่เอาได้ไหมอะใครจะเอา
โอ้ยยีสกนะครับ
จ้า
โอ้โหสวยสวย
ไปสวยจ้าพี่เอ๊ะทำไมอ่ะ เอาปาดบักหน้ามา น้ำปลาพอ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
มีทุกอย่างแล้ว ไฮโลไทย
มีดมีดมีด
ครับเชฟเอสครับ
ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บต้มไก่ครับต้มไก่ต้มไก่
ต้มไก่ครับมื้อนี้ ต้มไก่บ้านครับ มาตกปลาได้กินไก่ ไอ้ นาร่อนรักจับเอาไก่จากของบ่อมาต้ม เอามาลงไม้ล่างไป แป๊บนึงเดี๋ยวเอาไก่ลงกัน
มา
เร็ว
ปาดมาอีกดิ
ล้างไหม ไก่อะ
อะไรคะพี่
พี่ได้จับแล้วจับแล้ว
ส้มตำค่ะวันนี้
โอ้เหม็นชิบหาย
ตำบักฮุ้งสิจาม้
นำกด
เดี๋ยวใส่นะเดี๋ยวก็เอาตะกี้ตักใส่
เอามาอีกลูกหนึ่ง
ต้มไก่ยั่วๆครับ ต้มไก่สูตรไหนเนี่ย ฮะ ต้มไก่สูตรไหน
สูตรบ้านๆครับสูตรเราต้มไก่บ้านครับมื้อนี้เฮ้ยต้มไก่บ้านครับมื้อนี้
ฮอกไกโด
ใบมะขามอ่อนคือเก่าเหรอครับ ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อน
น้ำหมายไปไอ้นี่บอก
ครับผม กินต้มไก่ครับมื้อนี้น้ำกันกับตำบักหุ่งคือเก่าครับ ทีมงาน แซ่บๆครับมื้อนี้
ต้องอะไรดำๆแน่ๆเลย
หลงปัง หลงเรา
มันชอบอะไรดำๆอ่ะพี่
น้ำหางแดงด้วย
ครับผม ไซส์ big big ครับผม
ว้าว มาอีกแล้วครับ เต็มคำเลยหัวจิกหลังแตก
ครับ มาส่งงานทริปปลาตองครับมื้อนี้ทริปซ้ำ ทีมงาน พอได้ ไปกินครับพอได้ต้มอยู่ครับมื้อนี้ ครับทีมงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ทีมงานเนี่ยนะครับ จะได้มีผลงานต่อไป ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน ผลงานครับปลามื้อนี้นะครับ
นี่ครับไซส์ big big ตัวนี้น่าจะเสียบมาเยอะครับตัวเนี้ย
ดูแต่ละตัวนะครับ ไซส์โลทั้งนั้นครับ
นี่ครับไซส์โลหมดครับ
มีแต่ไซส์โลนะครับ
เหลือแต่ไซส์8 ขีด
งูเหลือมอยู่ในถัง
อันนี้ตัวเนี้ย5 เมตรเป็นเหตุเลยครับเนี่ยเดฟเลย
ทำไมอ่ะ
งูเหลือมเลย
นี่ดูของผมนี่ดูของผมนี่เป็นไง
อ๋อ
โอ้ยแค่นั้น5 เมตรของผมมี10 เมตรอยู่ตัวหนึ่ง
5 เมตรเป็นเหตุครับผม
ครับ
อันเนี้ยตัวเนี้ยเขียวระแวงนะครับแดงหลอนตัวเนี้ย
เจอกันทริปหน้า
ดีครับพอกันทริปหน้าครับ ติดตามกันครับ ทีมงาน
ส
ครับ
วัสดี
ครับ
ผม
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเจอกันครับทีมงานเขียวระแวงแดงหลอน
ได้นะ